สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับวันนี้ผมก็มี หวยดีๆเด็ดๆแม่นๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับผมสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับคือว่า จะเป็นสูตรเด่นและสูตรดับในสูตรเดียวกันเลยนะครับผมคำนวณหาเลขล่างนะครับผม ทำสถิติเข้ามาแล้วสามสิบสามงวดนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้ตัวเด่นและตัวดับไปก็เข้านะครับผม คราวนี้เรามาดูสถิติกันเลยนะครับผมที่บอกว่าเข้าสามสิบสามงวดเข้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งเด่นตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งดับนะครับ ใครที่เคยได้ดูแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีไปในตัวนะครับดูไปพร้อมกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผม อย่างวันที่สองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผม ให้ตัวเด่นก็คือห้าศูนย์ดับเจ็ดนะครับหวยออกสามศูนย์เข้าศูนย์นะครับผมส่วนตัวดับนี่ดับสนิทนะครับผม ตำแหน่งดับนี่จะอยู่หลักหน่วยนะครับผมตำแหน่งเด่นจะอยู่หลักสิบและหลักร้อยนะครับ เลขเด่นนี้ให้ให้ให้ตัวเด่นสองตัวนะครับตัวดับหนึ่งตัวนะครับ งวดนี้ เข้าศูนย์นะครับเจ็ดดับสนิทนะครับ งวดที่ งวดงวดถัดมานะครับผมวันที่สิบหกเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับให้ เด่น ห้าศูนย์ดับเจ็ดเหมือนเดิมนะครับหวยออกสามแปด ตัวดับเป็นไงครับดับสนิทนะครับไม่มานะครับ ส่วนตัวเด่นไม่เข้านะครับตัวเด่นไม่เข้านะครับ งวดไหนเข้าเนี่ยผมจะขีดถูกไว้ข้างหลังอย่างนี้นะครับ ตัวดับก็เหมือนกันนะครับถ้างวดไหนดับผมก็จะขีดถูกข้างหลังไว้อย่างนี้นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับผม ข้อมูลที่ผมให้นะครับก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าไม่ชอบสูตรนี้วิธีนี้ ก็มีหลายๆสูตรให้เลือกดูเอานะครับผมผมโพสให้ดูอยู่นะครับผมในช่อง Sitthichok O นะครับมีหลายสูตรนะครับผม ไม่ชอบสูตรนี้ก็ผ่านไปได้นะครับผม ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมเพราะว่าหวยคือการเสี่ยงโชค มีอัตราเสี่ยงสูงนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับ ตัวดับนะครับสะดุดน้อยมากนะครับผม ตัวดับนะครับจะสะดุดน้อยมากนะครับ แต่พอมาเริ่ม ท้ายๆท้ายๆปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับตัวดับเริ่ม เริ่มจะสะดุดนะครับในสะดุดนะครับ แล้วก็กลับมาดับนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับให้ตัวเด่น ห้าศูนย์ เข้าห้านะครับหวยออกสองห้านะครับเข้าห้านะครับ ส่วนตัวดับก็ดับสนิทนะครับให้ดับเจ็ดนะครับให้ดับเจ็ดหวยออกสองห้าดับเจ็ดนะครับ เจ็ดไม่มานะครับ ถือว่าดับสนิทนะครับผม คราวนี้ มาดูตัวเด่นในวันที่หนึ่งเดือนสองกันบ้างนะครับผมหนึ่งเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ให้ตัวเด่นก็คือห้าสองนะครับ ตัวดับก็คือสามนะครับแล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าตัวดับนี่จะดับจริงหรือเปล่านะครับผม ตัวเด่นจะจะเด่นจริงหรือเปล่านะครับผม ยังไงก็เอาใจลุ้นช่วยมันนะครับผมวันนี้ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมนะครับผม จงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆโชคดีโชคดีกันทั่วหน้า ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ